สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำใบย่านางนะครับ จากเครื่อง Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็นเครื่องสกัดเย็นระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มประกอบเครื่องกันก่อนนะครับ ในการทำน้ำใบย่านางด้วยเครื่อง Oscar รุ่น ดี เอ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยครับ เราต้องทำสองขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องนำใบย่านางนะครับ มาบดด้วยหัวบดของเครื่อง Oscar ก่อนนะครับ เราจะใช้หัวบดนะครับที่ไม่มีหัวกรองตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นหัวกรองกากนะครับ เราจะใช้หัวนี้มาบดใบย่านางให้แหลกก่อนนะครับ เราก็เริ่มวิธีการประกอบเครื่องกันเลยครับ เราก็เริ่มจากการประกอบห้องคั้นก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลียวนะครับต่อไปก็เป็นหัวบดนะครับ อันนี้เป็นหัวบด แล้วก็ฝาปิด ในการบดใบย่านางครับ เราไม่ต้องใส่หัวปรับเบอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่นี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มบดใบย่านางที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ วันนี้ผมเตรียมใบย่านางนะครับ ใบย่านางแล้วก็ใบเตยนะครับ เดี๋ยวเราจะบดคู่กันเพื่อให้ได้กลิ่นหอมของใบเตยนะครับเราก็มาเริ่มบดกันเลยนะครับ เราก็ทยอยใส่ไปช้าๆนะครับ ใส่ทีละ สี่ห้า ใบนะครับ เห็นไหมครับ ใบย่านางที่เราใส่เข้าไปก็ถูกบดออกมาแล้วครับ เห็นไหมโคลอฟิลเขียวมากเลยนะครับ เราก็ใส่ใบเตยผสมไปด้วยนะครับ เพื่อความหอมของน้ำใบย่านางของเราสาเหตุที่เรานำใบย่านางมาบดเนี่ยนะครับ เพราะว่าในใบย่านางไม่มีน้ำนะครับ ถ้าเราไปคั้นแยกกากเลยเนี่ย เราจะได้น้ำเป็นลักษณะวุ้นเหนียวๆนะครับ แล้วก็จะติดอยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำมาบดก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปผสมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาคั้นแยกกาก เราก็ได้ใบย่านางที่บดแล้วในปริมาณที่พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราบดใบย่านางเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำที่ผมเตรียมมาครั้งนี้เป็นน้ำใบเตยต้มนะครับ วิธีการคือเราก็เอาใบเตยเนี่ยไปต้มด้วยน้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็มากรองอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่ผมใช้น้ำใบเตยเนี่ยก็จะทำให้น้ำใบย่านางที่เราทำออกมาเนี่ย มีรสชาติหอมชวนดื่มมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการก็คือ เราก็จะใส่ น้ำใบเตยลงไปในใบย่านางที่เราบดเลยครับ ปริมาณที่ใส่เราก็ใส่พอท่วมๆนะฮะ อ่า นะครับ แค่นี้ แล้วเราก็คลุกเคล้าเขาสักนิดนึงเพื่อให้เขา เพื่อให้ใบย่านางเนี่ยเขาจะดูดน้ำใบเตยเข้าไปในเนื้อเยื่อของเขานะครับ เห็นไหมครับ ขนาดยังไม่ได้คั้นแยกกากนี่คลอโรฟิลเขียวๆก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เปลี่ยน เอาหัวบดออกนะครับ เราก็ดึงหัวบดออกมานะครับ แล้วเราก็นำหัวกรองนะครับมาใส่ หัวกรองจะสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีตะแกรงกรองนะครับ แล้วก็ ฝาปิดเข้าไป แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องใส่หัวปรับแรงดันกากที่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าไม่ต้องนะครับ ปล่อยโล่งๆเลยครับ ในกรณีที่ ใบยะนางที่บดแล้วเนี่ยเขาดูดน้ำทำให้น้ำแห้งนะครับ เราก็สามารถที่จะเติมน้ำเข้าไปได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็หาเหยือกมาลองน้ำ แล้วก็เหยือกมาลองกากนะครับ สำหรับเหยือกที่มาลองน้ำเนี่ยผมแนะนำว่าจะใช้กระชอนกรองสักอีกหนึ่งชั้นก็จะดีนะครับ เพราะว่าใบยะนางเนี่ยเขาจะมีเศษเล็กๆลงมาในน้ำด้วยนะครับ พอเราใช้กระชอนกรองเนี่ย น้ำใบยะนางที่เราได้เนี่ยก็จะมีความใส ดื่มง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็เริ่ม เปิดเครื่อง แล้วก็ตักใบยะนางใส่ลงไปได้เลยครับ เนี่ยโอ้ คลอโรฟิลใบยะนางออกมาแล้วครับ เขียวมากเลยนะครับ ตอนแรกๆกากก็ยังออกมาแฉะนิดนึงนะครับ เราก็ทยอยใส่ลงไปช้าๆนะครับไม่ต้องใส่เร็วเพราะว่าเครื่อง Oscar เป็น slow juicer เป็นแบบสกัดเย็นนะครับ คุณสมบัติของใบย่านางหลายๆท่านทราบกันดีนะครับว่า มีฤทธิ์เย็นช่วยปรับสมดุลร่างกาย เวลาเราทานน้ำใบย่านางแล้วจะรู้สึกว่า สบายนะครับใครที่ร้อนในบ่อยๆนะครับ ควรที่ทำน้ำใบย่านางรับประทานเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อร่างกายเราอยู่สู่เมื่อร่างกายเราสู่ภาวะสมดุล ก็จะปราศจากโรคนะครับ จะเห็นได้ว่า ใบย่านางที่โดนสกัดออกมานี้ก็แห้งเลยนะครับ แล้วคลอโรฟิลล์ก็โดนรีดไปเกือบหมดนะครับ เราก็จะได้น้ำใบย่านางที่ เข้มข้นเลยนะครับ อันนี้เราเราเรียกว่าเป็น นี้เราเรียกว่าเป็นหัวเชื้อน้ำใบย่านาง เราสามารถที่ไปผสมน้ำ ได้อีกเป็นเท่าๆเลยนะครับเพราะนี้จะเข้มข้นจริงๆสาเหตุที่เราต้องใช้ตะแกรงกรองนะครับ เพราะว่า เห็นไหมฮะในตะแกรงกรองเนี่ยก็จะมีเศษใบย่านาง ถ้าเรากรองออกไปเนี่ยก็จะทำให้ดื่มง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ทาง Juicer Club นำมาฝากกันอย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ